นะครับ คือ ผมมีเรื่องจะบอก คือผู้ติดตามผมอะมันไม่เพิ่มสักที แล้วคือแบบ คอมเมนต์บอกมาเลยครับว่าผมอะ <sighs> ว่าผมทำอะไรทำไมผู้ติดตามน้อย คำหยาบเยอะหรอ หรือว่า ทำคลิปไม่สนุกอยากทำคอนเทนต์อื่น อยากให้ทำคอนเทนต์อื่น หรืออยากให้ผมเปิดหน้า เอาดีๆ เอาดีๆ พิมพ์มาเลย ใครดูอยู่พิมพ์ รีบพิมพ์เลย รีบพิมพ์ ผมจะได้รู้สักทีว่าทำไมผู้ติดตามผมมันน้อยน้อย ผู้ติดตามชอบน้อยเกิน คือแบบ พวกคุณอะ บอกผมสิ ว่าทำไม คลิปแต่ละคลิปนะการดูมันถึงน้อย หรือว่าการดูมันไม่ดี กดไลค์ก็ไม่ค่อยมี อันนี้ผมโคตรสงสัยเลย ทำไมทุกคนจะต้องแบบ ไม่ติดตามช่องผมด้วย คือช่องผมเนี่ยเป็นช่องสไตล์ cast เกมใช่ไหม มันก็เป็นเรื่องปกติที่ผมต้องทำคอนเทนต์เกม แต่ในเมื่อผมมีเพจ Garena ไง คอนเทนต์มันเป็น Garena อยู่แล้ว อันนี้คือ ผมไม่เข้าใจอ่ะ อันนี้ช่วยแสดงความคิดเห็น บนแชทหน่อยนะครับ เพราะคือแบบ ทุกคนก็ต้องมียูทูบเบอร์ที่ตัวเองชอบใช่ไหม แล้วก็ต้องมี ความฝันที่แบบ ยิ่งใหญ่ อย่างผมเนี่ย ที่มีผู้ติดตาม1 ล้านคน คือแบบ มันเวอร์เกิน เพราะว่าผมอะทำ คลิปที่ไม่ค่อยมี CG เอาเรื่องง่ายๆคือแบบ ไม่ได้ stream เกมครับ แค่ cast เกมแล้วก็ ถ่ายวิดีโอตรงหน้าจอแค่นั้น คือผมไม่ได้ นู่นไม่ได้นั่นไม่ได้นี่ คือแบบ คือพูดอย่างนี้ คือผมไม่ได้ทำคอนเทนต์อื่นแบบเปิดหน้าอะไรเงี้ย หรือว่า stream เกม อะไรเงี้ย ถ้า stream มันจะมีหน้าจอเล็กๆเดี๋ยวผมให้ดู เนี่ยมันจะมีหน้าจอเล็กๆอยู่ตรงนี้ ถูกปะ แต่ทีเนี้ย พอผมเป็นอย่างเงี้ย เนี่ยเห็นปะ ผมไม่มีหน้าจอเล็กๆอยู่ตรงนี้ เพราะฉะนั้นผมแค่ cast เกม คือ รีบเม้นเลยนะ คือ ผมไม่เข้าใจอ่ะ แล้วผมมาแนะนำกิจกรรมแลมปิ้งด้วยดีกว่า ถ่ายขนาดนี้ละ ว้าว กิจกรรมแลมปิ้ง อู้เช็คอิน ได้อะไรอ่ะ ผมได้อะไรนี้ แล้วก็มีนี่เพจแลมปิ้ง ว้าว ไหนดูดิ กิจกรรมเริ่มวันที่ 25 หมดเลย อันนี้เริ่มวันที่ 17 เอ้า ก็เริ่มมานี่ ว่าแล้วผมเห็นคนเนี่ยวางคริสตัลเอเนจีอยู่ตรงเนี้ย โอ้ย งั้นแค่นี้ก่อนนะครับ บ๊ายบาย <laughs> กดติดตามผมด้วยเด้อ